ไปพัทยาเที่ยวไหนดี วันนี้ชิลไปไหนรวบรวมมาให้แล้ว ทั้งที่เที่ยวถ่ายรูปสวย ที่เที่ยวเหมาะกับครอบครัว หรือจะเป็น one day trip ไปดำน้ำเที่ยวเกาะต่างๆในพัทยาชลบุรีก็มี ตามไปชมกันเลย เริ่มด้วยที่แรกกับปราสาทสัจธรรม ตั้งอยู่บริเวณแหลมราชเวศ เป็นปราสาทไม้ริมทะเลสุดอลังการ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปเช็คอิน และเดินชมความสวยงามมากเลย ซึ่งตัวปราสาทเป็นทรงไทยจตุรมุข สูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร ถูกแกะสลักด้วยลวดลายสวยงาม การเชื่อมต่อของโครงสร้างจะไม่ได้ใช้ตะปู แต่เป็นการยึดต่อไม้แบบช่างไทยโบราณ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวชลบุรีที่อยากให้ทุกคนได้ไปลองสัมผัสกันดู มาต่อกันที่เลเจนด์สยาม ที่เที่ยวพัทยาสุดฮิตที่มีไฮไลท์อย่างบ้านแม่นาคสุดเฮี้ยน เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการความท้าทายต้องจัด นอกจากนี้ที่นี่เขายังมีตลาดน้ำคาเฟ่และ mini zoo ที่มีเจ้ากระต่ายน้อยรอเราอยู่ รวมถึงยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เราได้ทำอีกเยอะมากๆ ซึ่งการเดินทางภายในจะมีรถรางคอยบริการ นอกจากนี้ยังมีเช่ารถกอล์ฟขับเล่นสำรวจภายในได้ด้วย และสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปสวยๆ ที่นี่เขาก็มีบริการเช่าชุดไทย ให้เดินถ่ายรูปเล่นได้ด้วยนะ พัทยาไดโนเสาร์คิงดอม สวนไดโนเสาร์เสมือนจริง ที่มีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์กว่า หนึ่งร้อย ชนิด ให้เราได้ไปผจญภัยในโลกล้านปีได้อย่างฟินๆ พร้อมกับมีกิจกรรมสุดสนุกให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นไดโนรถไฟ ไดโนหมุน ไดโนไรเดอร์ ไดโนสกูตเตอร์ ไดโนวอล์กกิ้ง ไดโนออกไข่และอื่นๆอีกเพียบ และเพื่อนๆคนไหนที่อยากถ่ายรูปน่ารักน่ารักกับไดโนเสาร์ ทางสวนก็มีรอบเวลา Meet and Greet ให้ด้วยนะ โดยมีวันละสามรอบ ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์มีให้ไปเลยห้ารอบกันเลย มารับความสดชื่นกันต่อที่สวนน้ำรามายณะวอเตอร์พาร์ค เป็นสวนน้ำที่มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ที่มาในธีมตำนานโบราณวรรณคดี เหมาะมากที่จะมากับครอบครัวและกลุ่มเพื่อน อย่างสไลเดอร์ของที่นี่ก็มีให้เราเลือกเล่นได้หลากหลายโซน ไม่ว่าจะลงกาเท้า เรนโบว์สกายวอล์ก และโซนหนุมานสเปลช ที่เต็มไปด้วยสไลเดอร์ที่น่าตื่นเต้น เจ็ด อัน และฟีเจอร์สนุกๆ ที่ออกแบบมาเพื่อให้เด็กๆได้สนุกสนานกันเลยค่ะ บริเวณนี้ถือว่ามีความกว้างมาก นอกจากนี้ภายในสวนน้ำยังมีร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหารคาบาน่าส่วนตัว ไว้คอยบริการอีกด้วยนะ อีกหนึ่งที่เที่ยวสุดฮิตอย่างสวนนงนุชพัทยา ที่รวบรวมพันไม้หลากหลายกว่า ห้าสิบ โซน ให้เราได้เดินชมได้อย่างจัดเต็ม อย่างสวนอิตาเลียน สวนฝรั่งเศส สวนสโตนเฮนจ์ สวนไม้วาไรตี้ และอื่นๆอีกเพียบ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากชมการแสดงน่ารักน่ารักที่นี่เขาก็มีโชว์ช้างแสนรู้ ที่น้องช้างจะมาวาดรูปแดนกระจายส่ายสะโพก โยนโบว์ลิ่งและอื่นๆ ที่จะมาอวดความน่ารักให้เราได้ชมกัน เรียกได้ว่าเหมาะมากๆที่จะมาเที่ยวกันเป็นครอบครัวในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ส่วนใครที่อยากสัมผัสความน่ารักของเหล่าน้องโลมาและแมวน้ำปักหมุดไว้ที่นี่เลย พัทยาดอลฟินาเรียม สถานที่แสดงโลมาที่ดีที่สุดในเอเชีย เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันพุธ โดยการแสดงมี สาม รอบต่อวัน รอบละ ห้าสิบ นาที ประกอบไปด้วยแมวน้ำและโลมาโชว์ นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกไปว่ายน้ำกับน้องโลมาได้ด้วย โดยจะเปิดให้ว่ายวันละ สาม รอบ คือรอบเที่ยง บ่ายสาม และ หกโมงเย็น รอบละ สิบ นาที รับรองได้ว่าถ้ามาจะประทับใจแน่นอน ส่วนใครที่อยากล่องเรือยอชต์สุดหรูเที่ยวทะเลใกล้ๆที่พัทยา แนะนำทริปล่องเรือยอชต์สุดหรูเที่ยวเกาะไผ่เกาะลิ้นเกาะเป็ด พร้อมอาหารและปาร์ตี้บนเรือ โดยจะเป็นแบบ join trip มีบริการในวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยจะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงครึ่ง ซึ่งจะมีบริการรถไปรับที่โรงแรมในพัทยามายังท่าเรือ และเรือจะออกประมาณ สิบเอ็ด โมง เรือจะล่องไปยังเกาะไผ่เกาะริ้นเกาะเป็ด ระหว่างนั้นก็จะได้ทานอาหารกลางวันบุฟเฟ่บนเรือ ชมพระอาทิตย์ตกบนเรือ และลิ้มรสกับเครื่องดื่มสุดพิเศษ พร้อมกันนั้นยังมีกิจกรรมปาร์ตี้สุดสนุกบนเรือสุดหรู มีอุปกรณ์ดำน้ำตื้นเรือคายักใสให้ด้วย และแถมบนเรือยังมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะ ส่วนใครอยากไปนั่งเรือยอชต์แบบ ไพรเวท แนะนำบริการเช่าเหมาเรือยอชต์ที่รองรับได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบแปด คน บนเรือมีเครื่องปรับอากาศ มีห้องนอน หนึ่ง ห้องนอน และห้องน้ำ หนึ่ง ห้อง มีให้เลือก สอง รอบ คือรอบเช้า แปดโมงถึงบ่ายโมง และรอบบ่าย บ่ายสองถึงทุ่ม พร้อมอาหารว่างและเครื่องดื่มต้อนรับ และก็ยังมีคันเบ็ด เรือคายักใส สระน้ำ และแพดเดิลบอร์ด ซึ่งเส้นทางเดินเรือจะแบ่งเป็น สอง เส้นทาง เลือกได้ หนึ่ง เส้นทาง คือ route A เกาะเป็ด เกาะลิง หรือ route C เกาะคราม อีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากให้มาลองสัมผัสเมื่อมาเที่ยวพัทยากับกิจกรรมขี่ช้างชมป่าธรรมชาติ พร้อมกับชมโชว์แฟนตาซีที่มองช้างคาเฟ่ คาเฟ่สุดน่ารักที่มาพร้อมน้องช้างให้เราได้ชม โดยตั้งอยู่ที่หมู่บ้านช้างพัทยา นอกจากกิจกรรมขี่ช้างแล้วเขายังมีกิจกรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอาบน้ำช้าง นั่งรถจี๊ปซาฟารี เดินป่าสมุนไพร ส่วนใครที่ต้องการบริการเพิ่มเติม เช่นรถรับส่งจากที่พักในพัทยา หรือทานอาหารขันโตก และส้มตำบนแพ เขาก็สามารถจัดมาให้เราได้ตามความต้องการกันได้อีกด้วย One Day Trip พัทยาเกาะล้านหาดเทียน บอกเลยว่าเราสามารถไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับจากพัทยาไปเกาะล้านได้ สำหรับทริปนี้เราสามารถเลือกเล่นได้ด้วยค่ะ ว่าอยากจะเล่นเจ็ตสกี banana boat parachute สไลเดอร์น้ำ ดำน้ำตื้น สวนน้ำ พายคายักใส แล้วแต่โปรแกรมที่เราได้เลือก ทุกโปรแกรมจะมีอาหารกลางวันประกันภัย ฟรีรูปภาพวิดีโอจากโดรน ผ้าเช็ดตัวและน้ำดื่มให้ด้วยโดยทริปนี้จะเริ่มประมาณ เก้าโมงสิบนาทีค่ะ โดยไกด์จะพาเราขึ้นสปีดโบ๊ทไปยังอีกฟากหนึ่งของเกาะล้าน เพื่อเดินทางไปทำกิจกรรมทั้งร่มชูชีพ สไลเดอร์น้ำ ดำน้ำตื้น สนามเด็กเล่นน้ำ หลังจากนั้นเดินเที่ยวชมบนเกาะถ่ายภาพโดรนสวยๆ สนุกสนานกับ stand-up paddleboard และคายักแบบใส มาต่อกันที่เที่ยวสุดฮิตตลอดกาลของพัทยากับพิพิธภัณฑ์ริปลีย์พัทยา พิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของสะสมสุดแปลกจากทั่วโลกกว่า สามร้อย ชิ้น ตั้งอยู่ที่ชั้น สอง ของ Royal Garden Plaza ภายในมีเกมบ้านผีสิง พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง หลุยส์ทุสโซ ภาพยนตร์สามมิติ เขาวงกตให้เราได้ตื่นเต้นไปกับความลึกลับและสยองขวัญสั่นประสาทกันอีกด้วย จากนั้นไปนั่งแพกลางทะเลพร้อมกับตกหมึกชิลๆที่พัทยา กับแทบเปีย Floating Cafe พัทยา คาเฟ่ตกหมึกบนแพกลางน้ำที่พัทยา ตกแต่งได้ชิคน่านั่งมากๆ มาเที่ยวที่นี่เราจ่ายเป็นแพ็กเกจในราคาหลักร้อย แต่ได้ความฟินเน้นๆ ไม่ว่าจะเป็นฟรีสปีดโบ๊ทไปกลับคาเฟ่กลางทะเลท่าเรือแหลมบาลีไฮ ฟรี welcome drink หนึ่งแก้ว ฟรีเบ็ดตกหมึก และฟรีน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิและโชยุ อีกทั้งยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปได้ด้วย แต่ต้องเป็นสัตว์เล็กสามารถอยู่ในกระเป๋าหรือกล่องได้โดยไม่ส่งเสียงรบกวน โดยแพเขาจะเปิดให้บริการทุกวัน ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เปิดเวลา สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่ม ส่วนวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดเวลา สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน โดยเราสามารถนั่งชิลตั้งแต่คาเฟ่เปิดไปจนถึงคาเฟ่ปิด และนั่งเรือรอบสุดท้ายกลับมาที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮได้เลย ในส่วนอาหารและเครื่องดื่มเพิ่มเติมก็สามารถสั่งและจ่ายเพิ่มได้เลย สำหรับใครที่อยากพาสัตว์เลี้ยงตัวน้อยไปเที่ยวทะเลด้วยกัน แนะนำทริปนี้เลยค่ะ กับแพ็กเกจทริปล่องเรือไม้ โดยมีให้เลือกวันละสองรอบ อย่างรอบ Hello Sunny ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึงบ่ายโมง และรอบ Goodbye a Day ตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงหกโมงเย็น สำหรับจุดลงเรือจะอยู่ที่สะพานปลาสัตหีบ โดยเรือที่ใช้เป็นเรือไม้วินเทจ มีห้องน้ำบนเรือสำหรับ private group เริ่มต้น สามถึงสิบ คน และรับน้องหมาน้องแมวได้ไม่เกิน สี่ถึงห้า ตัว มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ตัวละ สามร้อย บาท พร้อมน้ำขนมของว่างผ้าเช็ดตัวแชมพูอาบน้ำไดร์เป่าผมสำหรับสัตว์เลี้ยงสำหรับทริปนี้เราจะพาไปเล่นน้ำที่เกาะยอ ไปทำกิจกรรมพาย ซัพบอร์ด คายักใส ดำน้ำตื้นดูปลานีโม ตกปลาตกหมึก พร้อมอุปกรณ์เสื้อชูชีพ หน้ากากดำน้ำ อุปกรณ์ตกปลา กล้องถ่ายรูปใต้น้ำ โกโปร ลำโพงมาแชลบลูทูธ และยังรวมอาหารเซตอาหารทะเลข้าวผัด ปลาหมึกทอดกระเทียม ไข่เจียวกุ้งของทอดของว่างขนมไทย ผลไม้น้ำอัดลม น้ำเปล่าแบบจุกๆกันไปเลย ไปดำน้ำชมปะการังสวยๆที่แสมสารสัตหีบกันต่อค่ะ กับ one day trip ตะลุยเกาะในอ่าวแสมสาร อย่างเกาะจาน เกาะจวง เกาะโรงโขน เกาะโรงหนัง เกาะยุ้งเกลือ เกาะแรด และเกาะสันฉลาม ซึ่งเรือที่ใช้จะเป็นสปีดโบ๊ทแบบเหมาลำส่วนตัว รวมอุปกรณ์ให้พร้อม อย่างแว่นตาเสื้อชูชีพ ตีนกบ ดำน้ำ และผลไม้ ใครที่มาเป็นแก๊งหรือครอบครัวอยากจะถ่ายรูปสวยๆ ทางทัวร์ก็มีบริการถ่ายรูปให้ทั้งหัวเรือและใต้น้ำอย่างสวยงามเลยค่ะทุกคน นอกจากนี้ทางทัวร์ยังมีบริการท่าเรือส่วนตัวของตัวเอง ซึ่งบริเวณท่าเรือก็จะมีห้องอาบน้ำ ร้านอาหารและคาเฟ่อยู่ในบริเวณนั้นให้เสร็จสรรพกันเลย ต่อด้วยไปล่องเรือไม้ดำน้ำชมทะเลสวยๆที่แสมสารกันค่ะ กับ one day trip ดำน้ำอ่าวแสมสารล่องเรือไม้ โดยเป็นทริปแบบเหมาลำตั้งแต่ หกถึงสิบสอง คน โดยมีให้เลือกวันละสองรอบ รอบ sunshine ตั้งแต่เวลา เก้าโมงไปจนถึงบ่ายโมง และรอบ sunset ตั้งแต่เวลาบ่ายสองไปจนถึงหกโมงเย็น รอบละ สี่ ชั่วโมง โดยเป็นเรือไม้หัวโทง รวมอาหารซีฟู้ดเซตใหญ่ ข้าวผลไม้ชุดใหญ่ แซนด์วิช ขนมเค้ก welcome drink น้ำดื่ม น้ำแข็ง อุปกรณ์ตกปลาตกหมึก ซาซิมิสดๆกลางทะเล เครื่องเสียง Marshall SUP board และแว่นดำน้ำชูชีพ โดยทริปนี้เขาจะพาเราล่องเรือไปชมอ่าวแสมสาร และทานอาหารบนเรือ จากนั้นจะไปแวะให้เดินขึ้นเกาะขาม โดยให้เวลาเราเที่ยวบนเกาะขามถึง สอง ชั่วโมง ใครอยากเล่นน้ำดำน้ำพาย SUP board ก็เล่นที่นี่ได้เลย ขากลับเรือจะพาเราไปแวะตกปลา และนำมาทำซาซิมิให้ได้ทานบนเรือกันอีกด้วย ชวนคนรู้ใจไปล่องเรือไม้สุด exclusive เที่ยวทะเลเกาะล้านกันค่ะ กับ one day trip เกาะล้านแบบเหมาลำ ล่องเรือไม้ exclusive เกาะสากหาดลับ โดยทริปนี้จะเริ่มต้นที่เกาะล้าน มีบริการรถรับส่งจากที่พักเกาะล้านมายังจุดลงเรือที่ท่าเรือหาดตาแหวน โดยเรือจะพาเราไปเที่ยวเกาะสากและหาดลับ นั่งได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คน ราคานี้รวม sparkling wine กุ้งมังกรซาซิมิ ปลาหมึกผลไม้ตามฤดูกาล เครื่องดื่มน้ำแร่ น้ำอัดลม กระติกพร้อมน้ำแข็ง เซตบนเรือ เตียงผ้าใบเกาะสาก beach picnic set sundeck ผ้าเช็ดตัว SUP board ลำโพงบลูทูธ อุปกรณ์ดำน้ำ หน้ากากเสื้อชูชีพ โดยมีให้เลือกวันละสองรอบ คือรอบเช้า sunrise ตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึงเที่ยง และรอบเย็น sunset ตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงหกโมงเย็น รอบละ สาม ชั่วโมง ยังอยู่ที่เกาะล้านกันต่อค่ะ เราจะพาไปจัดเต็มความสนุกกับสวนน้ำกลางทะเลที่เกาะสาก แบบ join group สอง ชั่วโมง คนละ สองร้อย บาท รอบเรือออก เก้าโมงเช้า เที่ยง แล้วก็บ่ายสอง สำหรับทริปนี้จะมีเรือออกทุกวันค่ะ ใครที่ไปเที่ยวเกาะล้านแล้วอยากหากิจกรรมทำแนะนำที่นี่เลย มีเครื่องเล่นในน้ำให้ได้ลงเล่นปล่อยพลัง อีกทั้งยังสามารถดำน้ำตื้นชมโลกใต้ท้องทะเลได้อีกด้วย เป็นทริป สอง ชั่วโมงที่คุ้มมากๆ อยู่เกาะล้านอยากหาทริปออกเรือสักทริป แนะนำทริปนี้เลยค่ะ ทริปเกาะล้านเกาะสากบนเรือสปีดโบ๊ทส่วนตัวแบบเช่าเหมาลำ ใครที่มากับครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนเหมาะมากๆ ระยะเวลากิจกรรมจะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงค่ะ เช้า เก้าโมงถึงบ่ายโมง และบ่ายบ่ายสองถึงหกโมงเย็น ขึ้นเรือกันที่ท่าเรือหน้าบ้าน โดยจะมี floating โอมากาเสะให้เราได้ทานกันด้วยนะ พร้อมกับกิจกรรมทางน้ำให้เราได้เล่นกันอีกด้วย รวมไปถึงมีแวะเดินเล่นที่เกาะสาก ใครที่มาเที่ยวเกาะล้านแล้วหากิจกรรมทำแนะนำอันนี้เลย ขยับมาอีกนิดกับที่เที่ยวโซนศรีราชา พร้อมกับยกทัพพาเจ้าหนูน้อยมาสำรวจพี่ๆสัตว์น่ารัก กันที่สิริพาร์คแอนด์ซู เป็นที่เที่ยวที่เหมาะกับครอบครัว เพราะภายในสวนสัตว์มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะป้อนอาหารกระต่าย ป้อนอาหารช้าง ดูหมูวิ่งแข่ง ถ่ายรูปกับน้องเสือและอื่นๆอีกเยอะมาก ปิดท้ายกับไทเกอร์โทเปียซูสวนเสือที่ตั้งอยู่ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ที่นี่มีกิจกรรมให้ได้สัมผัสพี่เสืออย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นการชมการแสดงเสือ เดินจูงเสือ ถ่ายรูปให้อาหารเสือ นอกจากเสือแล้วยังมีจระเข้ที่ให้เราได้ชมโชว์ และได้ลองให้อาหารจระเข้อีกด้วย ใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆที่หาได้ยากแบบนี้ ก็ต้องมาลองกันเลย